เอากราบทักทายสบายดีทุกคน พบกันตอนเทงทุกคนเลยมื้อนี้นี่ค่อยกามาป่าทางสายใต้ทุกคนเลยมาทางบ้านเขาพันศิลพันมอนพอดีว่าพันมอนเพิ่นยิงทับหมูทุกคนเลยทับหมูแล้วมันบ่ตายแล้วสิพากันไปโห่บัดนี้นะนี่มาตาพานเพิ่นก็กำลังมานี่นัดกันคนทันได้มาครบยังท่ากันอยู่โอ้จักโตนี่มานี่สามโตสี่โตห้าโตหกโตเจ็ดแปดเก้ามาเก้าโต <laughs> อ๋อบ้าบุไทยเพื่อได้แล้วนะพันอมไปทุกคนเลยผู้เขาบ่สินก็อยู่แต่เทิงลงมากินน้ำมาโหหมูย่ำแรงพอลืมเอาโคตรน้ำดื่มมาเสื้อน้ำทุกคนเลยพ่อหิวน้ำอยู่แล้วชุมเฮาบ่คือโหหมูย่ำฝนได้น้ำกินบ่แพ้คือสิมากันครบแล้วบัดนี้ติมานัดกันอยู่บ้านลับแลนี่แม่นไผอันนี้
สบายดีเออแจ็คกี้ใช่ไหม
จังไดบ่สินบ่จัดนะเมื่อกี้นี่นะ
หืม
โตบ่จัดนะ
อะไร
เอ้าพาเดสิไปโหนี่นะ
ฟอนมอน
พันมอนบ่
เออฟอนมอนทับบ่ลงฟอนมอนทับบ่ลงแล้วก็เลยในพันใหญ่มาโฮมื้อนี้
เออ เออ
เอาสบายดีทุกคนสบายดีโฮอีแล้วมื้อนี้
หวังว่าสิมานได้ทุกคนเอ้ยหวังว่าสิมานได้คือสิมากันครบแล้วบัดนี้นะยังท่าท่าทอตะพันใหญ่เพิ่นแล้วมั้งพันมอนไปเชื่อละ
มันเอาอาวุธ
เออเอาเดี๋ยว
เอาตัวปลอมที่นี่มั้ง
อืม
ท่ากันอีกจักหน่อยจ้ะ
มันไปเขาโทรหาเจ้าแล้วเบา
เป็นจังไดนี่บ่ได้เห็นหน้าเห็นโนดแต่หึงเลย
อ่าสบายดีสบายดี
ฮะเป็นจังไดบ่ได้เห็นหน้าเห็นโนดมานบ่ชงนี่
หมอนนั่นแหละ
แน่
หมอน
เห็นบ่ <laughs> เฮ็ดเด้มานบ่เนา
หมอนไล่เหลกันเลย
ไล่เลกันเลยเนาะ
อืม
โอ้ยนี่มัน
กลางป่าปืน
ตั้งเหนาเฮานะ
โอ้ ปอสิดอยเด้โอ้ตัวใหญ่เออ
ใหญ่เท่าใดใหญ่เท่าใดตีนกูดอีตีนหลัง
เห็น
กูดเสียดายบ่าวไทยเด้จังได๋มานอยู่บ่
เป็นผู้หมอน
พลาดแล้วเมื่อวาน
พลาดละเป็นเพราะจังพลาด
เนาะ
บ่ยัก
เยี่ยมบ่ยาก
เห็นไหมสู้บ่ต้องบ่รู้
คัดมันล่า
คันว่าเลิกพลาดพลาดคือเดียวลูด
หมอนบ่ บ่บ่รู้
ว่านี่ลูด
เอาเลย
วันนี้นะแบบแบบนี้
<laughs> อืม เพิ่งเบิ่งพันมอนเพิ่นมาวินิจฉัย
วินิจฉัยเบิ่งการยิงหมูอู้ยจะ
<laughs> แนว
คือ
หาย
ใดเดี๋ยวนี้ไปเยาะเด้อเด้อเดี๋ยวนี้นะฮะ
ซ่อมโดน เถงเขานี่
บมันไก่โพดเทงนะนะพวกไม่มูตัวนี้นะ
เอา ลองมึงดูประมาณเลิก ไม่มู่นะนะ
เสก
โอ
เต้นถอด้ถอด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 มาแล้วก็
ระยะวังพล
จึ้งจึ๊กทำอินนะ
อืม
แล้วก็บุญนึงผัดยางคอยยางโยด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 มาเยื่องไปเสกตาไม่ไม่ไม่คอยควักแล้วแหละ
<laughs>
เออ
เปิดโคมอยู่ไหนคอยไปได้ปิดโคมเลย
เออ
คอยควักป้องแล้ว เลนขึ้นเลย
หองบ่หองเอาปลาอีก
โอ้ป้านั่นแหละ
ถือเลย
กายว่าทางนั้น
<laughs>
แล้วก็เลนขึ้นไปเบิ้งเลิศบ่เห็นจะนำมาจะฮอดห้ามให้พุ่งมาเฮาว่างนี้บ่ได้นำอีเลย
เฮาวางเลย
เฮาป้าตัวนี้นะห้ามมาพีแล้ว
เน่าแล้ว
ห้าม
เน่าเลยนะว่าแบบนี้นะ
จะแล้วเบิ่งลูกปืนมันมีเป็นตาแล้วพวกเขาเบิ่งนะ
ว่าดอย
ปุ้ยบ่
เออ
โป้ยนี่เอาเขาขี้น้อยอยู่นะว่าที่ว่าได้ว่า
มีอ้อ
ของเขาอยู่บ้อนแก้วมังกรฮะได้ยิน
มันไม่ได้ดัง
เขา
ใช่ได้ยิน
เขา
ยิ่งเม็ดสุนัข
เขาก็ได้ยินฮอดพุนแล้วมันก็ถือว่าดังเติบมาเลย
ก็ได้ดัง
ไปทุกคนได้เวลาบัดนี้กันเอาเวลาได้เวลาเอาเดินทางแล้วไปกันจะคนนี่สองสี่หก แปด แปดคนทุกคนเลยมาเก้าโต เที่ยวนี้นี่ ชุมเฮากับว่าสินนี่อย่าว่าได้สิพาเดี๋ยวลืมเก็บอีใด <laughs> รอบก่อนนี่ว่าสินลืมผ้าลืมเก็บมันลืมจนหมดทุกคนเลย ลืมรอบนี้นะเพิ่นคือสิบ่ลืมเนาะ แม่นตั้งใจเตรียมไว้แต่คืนนี้ก็จัก
มาก้อนมู
<laughs> แถมมาฮอดก้อนหมู่อีว่าสิน จุดเลอ จุดเก้าบ่ จุดเฮาลืมแก๊บนะบ่หมู่เลนมาเซิร์นะบ่
ห้ามป้าตัวนี้ไป
ห้ามตัวนั้นไปอีก อืม ไก่เติบตัวนี่
นี่แหละไหลล้องลงมาพี่
เออ เอาพอดีมาฮอดนี้ มาฮอดบอนพันม่อนเพิ่นทับ
นะมันกัดไหมอยู่นี่นะลูกหนึ่งนะโบ
อยู่แถวนี้
นี่นี่นี่กัดทีนะลูกหนึ่งนะ
อยู่หันเนาะ
เอามันโน่นอยู่นี่นะ
โอ้คือคืนนะทุกคนเอ้ย
ไกลกว่าโคตรลูนนะ
จำเสื้อระยะวังพลเลยสิบ สิบห้าเมตรสิบสองเมตรฮอดบ่ สิบเมตร มีฮอดสิบห้าซำเด้ ฮอดบ่ ระยะวังพลและสิบห้าเมตร ว่าการหมายอันนี้ เออนะมันการหมายนะกัดพี่
วิทวิท มันวิทถ้าพื้นถ้าเบานะห้อย
อ๋อตัวนะ
อันนี้ตีหน้านี่ตีหน้านี่นะ
ว่างไปไหมนี่
หน้าตีหลัง
นะ
ตีหน้านี่ตีหลัง
เลยมอนดูที่เริ่มมองไกลมันกัดเหรอ
ตีมันนี่
พี่บอลหมูอยู่นะ
เออนะเฮ้ยนะตัวสองโตมี
เออเด้นะ
แค่นั้นละวิทย์ทั้ง
สองโต
เจอมันเลนมาทางเลิกมา
หน้าแค่นั้นคือ
เลนมาป้องนี้เลยนะ
มาตะพู
ผิดแน่เนาะผิดแน่เนาะ
อ๋อเลนมานั่นนี่
สุดพูดนี่เนาะ
โตน้ำหลัง
ฮะ
โตน้ำหลัง
ตัวน้ำลัง
ตัวน้ำหลัง
บ่รู้มันงอยไปมันงอยไปนั่นมันโดยอดนี่งอยไปนี่เนาะ
เออแม่งหงายปับไปเลยปุ่นปีนกลับไปเถอะเริ่มมองมันนะเฮ้ย
ปีนเด้มันปีน
ภาคเก่านี้เลย
อะไรวิทย์ทางน่านมานี่นะ
ย้อน เบิ่งก็เสิงอยู่นะ
บ่เลย
มัน
วีทางหน้าได้
อ่ะ
มันเยอะทะเล
วีหน้าได้
ไปแน่มึงดูตัวไปแน่
ได้เออ
วีทางหน้า
มึงดูตัวนี้
บ่แม่สูงเติบ
นะพี่กกไม้พี่นะตัวนี้ก็มันทื่อแล้วนะกกไม้พี่นะ
พี่ วีทางหน้าลีได้ปื
วิทโหเนาะ
วีทางหน้า
ตก
งงสอนโคนี่นะ
เออถือแล้วโหมันนะ
โคตรเบิ่งปืนแล้วมันเห็นจากรู้
อืม
กัดตัวนี้เนี่ยเนี่ย
กัดลายเลยเนาะ
กัดสองนะนะสองนี่หนึ่งสองนะ
ผุนอีนะ นี่
เออหมอโค
ลงแล้วลงแล้วจุดนี้นี่ตัวนี้ก็อยู่แต่เทิงเวียนะ
พี่ นะ
อืม
ลงแล้วจุดนี้น้อยอีตั้งห้านี่ตัวนี้อยู่เทิง
เบิ่ง
เนี่ยที่ลูกเดียวเนี่ยไปว่างเนี่ยพี่
บ่ ตัวตัวนี้มันลงทีแล้วนะ
ที่เราโดนแน่นี่ฮัน
ตัวนี้นะอยู่เทิง
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
อืม
ตัวนี้สิเออตัวนี้
มันแมปเสกตาแมปบ้านนึง
ตัวนี้ตัวนั้นก็ตัวนี้
อยู่
โยโยโย
โอ้เร็ว
ตัวนี้นะน้อยนึงอีตั้งห้าแล้วตัวนี้
ได้หมูนั่นนี่
มันอยู่ในนั้นเนาะมามาหอนหันเนาะ
นี่หมูนะ
อ๋อผมแห้งเนื้อเอ็มพี่นะมั้ง
อืม
วิทย์แล้วหมูวิทย์ทั้งหน้าเหรอ
วีทางหน้า
วิดบ่
ถือกระดามลูนี่ถือถือนั่นมันโหงนะ ฮะนะลูลงต่ำที่ก็มีนี่นี่นะกาดแยงไม้นี่นะ
ตัวนี้พาดนี่นะ บ่แล้วผ่านมาเจอพีนี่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 โกมเลย
เออนะ อ่า ว่าเชื่อนั้นน่ะพอดีตีนสั่นโลดหมูนะ
ตัวนี้เธอขนาดขนาดเธอตัวนี้
โหมันบ่
ตัวนี้ขนาดเธอนะหมู
แห่งวิทย์และตัวนั้น
ฮะ
แห้ง
แห่งวิทย์ทางหน้าและตัวนั้น
เออนะตีน้ำอยู่นี่หมู เออหรือว่าตีหลังอันนี้สุโย ที่เพิ่งเห็นหงเนาะ
โกมนะเนาะ
ยาตีนยันและตีหน้ามันมียันนะเฮ้ยตีหลังมันมีฟัดนะ ตีหลังนะนะ
นะ ตัวนี้กับตัวนี้
ตีนหลังตีนที่ตีนหน้ามันที่ผีนะหมู
เออตีหลังตีหลังเฮ้ย เออตีหน้ายังพุนแล้วตีหน้า
หมดแล้วมันก็ควักกันแล้ว
แขกตาแมปแล้วคอกัน เอาว่างนี้เลย
ยิ่งแสงตาที่กลัวว่าวิทนา
แค่มันจะเงึกขึ้นนะทื่อเจ็ดปั๊บมันก้ม
ตัวนี้เนี่ยห้อยมาตำหลังบ่ตัวมาน้ำหลังบ่
หอมเดียวเนาะ
ยามันหงอยหรือจึกลงมานี่
มันมันมีสองตัวนะเสียงเลนทึบซับทึบซับทึบซับมากัน
ยันตัวนี้แล้วมันหงอยมานี่ดิเว้ยผมบอดเลยตกนี่
เมื่อแล้วเนาะ
ป้องมานะมันด้านมันมันไปได้นี่มันจะอ้อมปุ๊บ
ไปเลย
มันมาเลยเลยด้านนี้
มาเลยสบม เอาเลย
น้ำเบิ่งอะไรถือนั่นเลยมันโหงมีเลยลูกถือ
ซื้อซื้อซื้อ
เขาอ่านชื่อกับโบร้ายเขาว่ามัน
คันละสองลูกเนาะวันนี้ไป
มันโบแห้งแล้วก็ว่า
เหลืองเหลืองรู้นี่จะบอกมีแห้งจะมีบอกน้ำจักกี้นี่
ไปพุ้นนะพวกโบม
เออ
อืม
จำนี้มีว่าน้ำสิกี้
บ่เลยมอนไม่เห็นจะพุ้นเนาะผู้ไม้พุ้นเนาะฆ่ากันโด่งสุดาอยู่นะ
เออไม่มีพอดีเลยนี่ซ้ำนี้นะ
เอาวะคอนทูนะ
ถ้ามันข้ามนะชดปุ๊บหมูนี่
มานะไม้พุ้นเนาะสิเฮ้ย
เอาดิเบิ้
ลงกับ
มาเนาะ
งไงเออ
โก้นี่
ผู้มอนเบิ่ง
เอาเบิ้งเท่านั้นนี่แล้วโอ้ยเขาเอา
ผู้
อ่า
บ่แห้งไงนี่
มาเนาะ ผู้ไม้ตัวหน้าเนาะม้อยล่ะเฮามีเฮาเต็มกระปูจุพุ้นนะ
อ่า มันนี้
อันนั้นมันกัดกัดไปเลยเนาะ
นั่นส่วนลายนะลูกมันนะจะวิทย์ทางหน้าจนหมด
มันก็ ข้ามอยู่นะเนาะบ่เชื่อนั่นนะเนาะ
อืม
ข้ามอะไร
โอ้หมู ไหลเชื่อโอ้หมู
สิเลอชมซี่อ้อโดชมซี่
แค่ทื่อน่ะเห็นเลยนั่นนี่
มันกลายไปเป็นโซ่แล้วเนาะกับขามันนะ
ผู้
หมูนะ
เออเนี่ยมันย่อ
ขาเลิกว่าบอซิมอนยืนอยู่สิเลอก็
ธรรมดามันหมูที่ซบมันเป็นโซ่แล้ว
ก็คือมันไปยืน
จักจุด
มอนไปยืนดูมอน
ใช่แล้ว
ไปยืนดูจุดตัวอยู่นะ
ข้างเลยข้างทั้งหมด
เด้ว่าง
ไปยืนเด้
และ
ไป
เฮ้ย
เฮ้อผู้หนึ่งอันสาธิตท่องจันทร์ก่อน
เอาในผ่านเฮ็ดสำนักดู
เฮ้อพันอมพันใหญ่มันสาธิตท่องจันทร์ <laughs>
ในผ่านไปเฮ็ดลง สาธิต
เอา
เอ็ดเอ็ดจังว่าหมูเด้อเด้อ
เออ
เอ็ดคือเขาจับคนร้ายไป
เบิกเชิงกันมั้ง
นั้นนะ
เฮาหลุดงงมัน
เลย
เออผุนบ่
เฮาย้อน
โอ้วิททางหน้า
เฮาย้อนอยู่นี่นั่นน่ะตีล้องนี่นะ
อืมเออนะ
แนวนี้หมูในแนวนี้
อืมจังหวะนั้นแหละ
วิททางหน้าถือกระถือแถวยังทางโหมัน
แนวนี้ บดโอ้ยเชียวเนาะ
ตีนเลยนะ
<laughs>
โอ้ย
ไปเลย ทะลุผี
สองลูกเห็นไหม
คือตีสองลูก
ป้าทะลุมาผี มันจะทะลุมาผีเนาะ
จะไหลเบิ่งหมดจักลูกเลยเสียนี้นู้นเขาว่า มันน่ะถือกว่าหมู
หมอที่จะที่กายมาน่ะเห็นแล้วสองลูก
ที่เริ่มบอกถือมาไกลๆบอกเฮาน้อยเดียวเท่านั้น
อยู่พุ่นทางเขามา
อืม
แบบมันมันต่ำข้างนะมันไม่ได้ตื้อ
ใช่ไหม
มันต่ำ
ไม่ได้ผาท่ามันนี่มาเฮาเลิกเรื่อง ผาท่า หลานมาท่า
อันน่ะถ้ามาไกลๆหน่อยนี่อี โมเมนต์เฮ้ย ไม้อันนี้นะ
อืม
ตัวนี้ลงแล้วตัวนี้
ตัวนั้นน่ะแม่บอกเดียวกันกับตัวนี้ตัวโบราณจับนี่
พี่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ฝ่ายตัวนั้น เออฝ่าย
อืม
ตัวนี้นะไปทื่อไม้
นี่แหละตัวนี้หมู
วิทย์
พุ่นอันนี้
เออตัวนี้
นะประมาณอยู่ที่ฮารุเนาะ
แต่ว่าอ่านทึกเพราะว่ามันหงกุยหมู
หนึ่งลูกสองสามสามละ
ประมาณสามลูกถือหมู
สามลูก
นั่นบ่
รอดลายเนี่ย
คือคือกกข้อ
ลงดิน
หมูนี่ ขั้นตัวนั้นตีนาคือกกข้อหมู
อ่านโอ้ยชื่อแถวข้อค่อยว่ามันลงแล้ว
ปีกที่พ่อมันจะปีกเนาะทึกขมักมันบ่
แนวเลอ แนวเลอเฮา
เลยกลับเลย
เลิศผมเห็นเนาะ
แนวเลอเฮา
บ่เห็นเลิศเท่าย่อมบ่เห็นเลิศ
เก่าลูก
ธรรมดาพ่อย้อยอ้อ
โอ้ยหมูมันย่ามนี้เห็นเลือดได้
โอ้เถอะอย่าง
มายังได้เกินอยู่วะนั้น
ดมบ่เลยเอ้าดม
ตอนเมื่อวานแกขึ้นจัดจัดนั่นเอง
โอ้
น้องมาก็ยังขึ้นทุกคน
บอกปีดเลยเลยกันเนาะ
ยังดมน้องมา
ตาตาดีจะรักไงตาดีบ่
มาเร็วมาเลนไปเลิกผ่านมอน
นะ
ขึ้น
ห้อยมัน
เลนไปนี่ลูก
ตีกลับเลย
ไปกลับเลย
มันหง
สิเลออันนี้อันตอนว่าว่าตีหลังมันยันอันนี้เนาะ สัญญาณอันนี้และตีหลังมัน
ตี
ติดแล้วก็ขึ้นเลยแม่นจุดไปเลยนะเนาะ
ไปคักเนาะ
อืม
จืดเนาะ
ไปน้ำเบิ้งเท่านั้นแหละ น้ำ
จักแม่นตัวเลิศนะตัวนี้ลงพีตัวนึงลง
น้ำฮอตซิเลอร์แล้วแซลมอน
ไปวันนั้นนะปีกัน
บ่น้ำฮอตซิเลอร์ล่ะ
ห้อยมันนะ
อืม
เนี่ยมันจะส่งตู้แล้ว
ไป
ตัว
ห้อยอันนี้
ไก่เติบแล้ว
นี้เลยมอน ตัวนี้ตัวนี้นะนะมันโด่งมานี่แล้วก็ไปนี่
เออ
ตัวนี้นะมันมันยันอยู่นี่ ไปนี่ตัวนี้
วันนั้นห้อยผีกันได้วันนั้น
เติมน้ำหลังมันไม่ท่านฮอดกันนะหมู
ย่างๆเนาะ
เติมน้ำหลังไม่ท่านฮอดพี่จะหมู
โอ้ว่าตัวออกมาแล้วก็เอาเลย กบโดบแล้วบ่ กบโดบละ <laughs> เป็นจะได้กบได้กินแท้
เล่นบอลแล้วไปบอลนอนเลยเนาะ
เฮาไปเลย เรียกว่าเฮาหมูตายแล้วได้ โอ้เฮากระแตนะเฮาโกนนี่โบราณ
เนาะ
นะโกนนะ ปึ้งอยู่ โกนไม้น้อยๆนึง
หมามันไม่ได้ สนใจนะนี่แล้ว
สนใจไปแล้วมันดองอยู่เดือนหันเมื่อกี้นี้เออ
เลย
มันดองเงาอยู่
อ๋อแต่โดดหมูชาแก้วนะมันนี่นะ
มาโกนโกน เห่าเพิ่นเห่าไปเรื่อยๆมา
เอ้านี่จะกลับชุดไม่ได้
อืม
หมูมันหมูนี่มันหากินเค็มนะมันนี้นะ
เห่าไปเรื่อยๆ
นี่ปะ
เออ ลองมึงดู เห่าใหญ่บอนไปเรื่อยๆมาก็ดิมาเบรกแตะทุกคนเลยย่าเลย ไปเอาหมูพุ่นแล้ว เนี่ยมันได้กินนะ มาก็เห่าที่อีหลีทุกคนเลย เฮามาฮอดดงเลยนำเฮามาฮอดดงเลยหาห้อยยะปะนะ จักเขา มาก็จักมันเห่าไปเลย
ไม่ได้ใจ
พาเดี๋ยวนำไปนำมาละห้อยเหพาเดี๋ยวเอามาพักเบากันไหมทุกคนเลย กลับเอามาด่านนี่นะเอามาแต่ดงอันนี้ ดงอารมณ์นี่เลยว่ามันละห้ามห้อยใหญ่แล้วผัด เนี่ยเลยห้อยมันตีกลับบ่
มันบ่ห้ามแต่
บ่ห้าม
ตีนกูดตัวนี้พัน
ฮะ
ตีนกูด
ก็เลยมู่
โค
คน
แล้วตีกูตอนที่เราเห็นในด่านที่นี่เราห้าม
โลโต
เสลอเห็นเห็นมันไปเสลอเดี๋ยวนี้นะลุง
มั้ง
กลับมานี่เก้า
อะไร
มันห้ามไปถึงเรื่องผมใช่
บางที
ห้ามมาพี่
สองสามมื้อหลัง
แล้วเราเห็นตะพุนนุ่มหายบ่แข็ง
มันมันกระโจมหน้ามาผม
อ้าว เห็นเรื่องแบบนี้นะสิพากันเอาตีนกูดบ่
มันให้เฮาไปเล่าเก้านี่โดนเลนสึกโตแล้ว
ดอนมาบอนหมูเอามาบ่มีเก็บนะ
เออ
อัน
เรื่องประวัติศาสตร์ซ้ำร้อย
ยำลมไปหั่นบ่เนาะ
ที่ตุ้ยว่ามันเฮากินมันตะมองหันมือประมาณสามมื้อหลัง
เข้าไปง่ายๆงัดไปได้เนาะเออว่ะ
สองมื้อสามมื้อ
ประมาณมื้อนี้เนี่ย
นี่แม่นบ่หมู่นี้นะว่าหมู่คนละ
ปั้นเฮ้ย
เอ้ยอย่ามันกลับหมดเก้าผู้เละสมู
หมู่ ปั้นกินข้าวแล้วนะเฮ้ย
เนี่ย
<laughs>
มาข่าว
ว่าง
เอาอยู่ด้าน
เฮากับปั้นก็พอได้เพิ่มเบาถงลงนี่
ข่าวมาตี มาเลยถมรถเฮ้ย บ่นะคุณเอาอยู่กบด่านห้างเขากินนะ
โอ้
วันนี้
กินกับบ่มีเพิ่นทุกคนเลย
ถามกันเพิ่ม
ตัวของห้าน
ข้าวละลากับชิ้นดอดสองต้นน้อยหนึ่งนะ
กินกินดอดหมูว่าเอามาซิมด้วยกินดอดหมู
สินดอดตลาดได้
ติดดอนตลาด
สินสินดอดตลาด
เดี๋ยว
ตลาดเขาเอ็ดติดดอนแล้วบัดนี้เนาะ
อย่าสีโดดหมูเนา
<laughs> บ่
เดี๋ยวทุเรียนนี่นะ
สินดอดหมูเนาเนี่ยเขาไม่เท่าย่างอยู่เฮิรนเขาไม่เท่าพุ
คนเลยเนี่ยทุเรียนใช่ไหมกินนะนี่ทุเรียนนี่ทุเรียนลาว
มีทุเรียนหอมโอ้
บ้ายแล้วน้ำซิด
มีทุเรียนอีก
ไปเรียนลาวนะ
ทุเรียนลาว
เรียนลาวมามามา
อืม
นี่ก็
เอามากินอยู่ผมพี่แหละ
ติดตามบ้ายละ
มาถามบางนึงก็อื้อ
โน้ยป่าเนาะ
ป่า เมาทำมาเนาะ
อืม อุ้ยเด้
ได้มาเลิศนั้นเลยห้อยครับแท้
ทุเรียนแล้ว
เล่า เล่นตะกี้
<laughs> เอาเฮ้ย
บ่
กินดอดเฮานี่ กินดอดตลาดนะ
ที่ทอดตลาดแม่นหมูเนาปะ
อืม พอได้
ทองกินมา
จงไว้เฮาโบนึงอ่ะ
เออบ่ละ
ให้เฮากินกินดอดกัน
เอาเลยนะ
บ้า
อันนี้เยอะ
กัดน้อยนึงเอาข้าวเฮาหลายก็แซ่บอยู่แล้วกินดอดนะมันมีรสหวาน
เพื่อพาฟันโทมา
หล่นขึ้นนั่น
พูดกระเต
หมาก็เยอะข้าวแล้ว
มักมากับป้นก็ซ้ำเดียวแล้ว
บอกเอ้าจูบเดี๋ยวนี้
เนมเนม
<laughs> อย่าจูบกูดอกเลย
คำคำกูนี่โผหมู
มักพอกับทำนี่เนาะ
จะทำมัน
ได้ประมาณสามโมงได้
สามสี่บ่มีสี่คำนี่มันมีเนาะ เห็นปะ
ทำนี้
น้องมานะตัวเลอได้แล้วได้กินข้าวนี่นะ
ว่ามันครบกันนะอย่ากูนะ
แล้วก็
มันครบเดี๋ยว
บ่ปั้นน้อยๆนะ
เป็นไหมนี่หาไม้ไปให้เขาเอ็ดเถอะ
ยังมันครบเดี๋ยวนะ
เอาเอาข้าวยังเหลือนี่มันบ่คู่กันซ้ำอ่ะ
ไม่มูลใช่ไหม
อืม
ไม่มูลนี่งาม
บัดนี้สิไปต่อทุกคนเลย ถ้าฟังเมืองตะพานเพิ่นสิเขาเนี่ยไปต่อบ่
ถามมันก่อน
บ่าวเสือสิไปต่อแล้วกินข้าวยาสิไปเลยไปเบิ่ง ตัวตีนกูดนั่นนะ ไปทุกคนกินข้าวยาแล้วก็ ท้องตึงแล้วก็พอดีพาเดี๋ยวไปต่ออีก เอารอบแรง เพิ่มมาน้ำหลัง พอดีมาฮอดดงอันนี้นะผ้าเดี๋ยวยายผ่านอยู่นี่ทุกคนนะ สิพากันยายผ่านอยู่นี่ ฮะ จุดเลย โซนหายตะมองนะบ่ เฮ้ยลงไปลาดอยู่พูนบ่ ป่ะเดี๋ยวลงไปลาดพูนแล้วทุกคน พอดีมาฮอดบนอยู่นี่ทุกคนเลย ยายอยู่กันอยู่ในนี้ ไทยดอนเขาเฮาเลย ดงอันนี้เขาเฮานะ มันยังสมอยอยู่เดี๋ยวนี้นะ คำเติบเลยได้คันสามโมงแรงเลย ฟังเมืองจริงน้อย ฟังคือเสียงหมาเห่าเดี๋ยวนี้นะมันอยู่ไกล จะไม่มันเห่าไปเรื่องงงงงงงอยู่ หมาไล่เนื้อทุกคน เห่าแบบนี้นะ เห่าไร แนวเลือดี เสียงคนปีบอยู่เทิงคนมีแม่นห้ามแล้วนะมั้ง มายังไรอยู่เดี๋ยว มาไล่ไปเลยเมื่อกี้นี่นะ อันเลย
ฮะ
ก็อย่าว่าไล่เนื้อแล้วได้พอเดี๋ยวโอมาเลย
ไม่ใช่ก็รอ
<laughs> ต้นกระบอก บักใหญ่นี่
หลุมนอนหรือว่าแห้งกับเจ้าเอามา
นะ มามันก็
นอนรับเฉยจีน
บ่มีเพลกินทุกคนเลย บ่มีหมูกิน
เฮามานี่เฮาเฮาดังตีนขึ้น
เฮามานี่ก็สองดอนแล้วเด้อทุกคนเลย สองดอนสามดอนแล้วยังมีเจออยู่ เอาดอนสุดท้ายบัดนี้นะดอนสุดท้ายมีเจอแล้วก็พาเดี๋ยวแยกย้ายขำเลย ลงไปเอาดอนสุดท้าย เฮ้เอาไม่ดอนนี่
เออไปบ่มเนี่ย
ไปได้ ก้าวก้าวสุดท้ายท้ายสุดได้บัดนี้ได้โค้งสุดท้ายเลย บ่ได้ก็มีแต่แยกย้ายบัดนี้นะขำเลย เดี๋ยวสิอยู่แถวนี้เด้อ คลึคลึมานี่ก็อยู่ แป้งซะนี่ เนาะอยู่แถวนี้เลยทุกคนเลย ดอนสุดท้ายเลย คำลงคำลงเลย รอบนี้คือสิโมฆะอีกแล้วทุกคนเลยถ้าเดี๋ยว ย้ายบ่อนย้ายตามย้ายย้ายตามย้ายหลัด เริ่มทยอยออกมาคือตูมเฮาคือตูมเฮาแล้วมันมีพอไปเลย พอเดี๋ยวออกมาแล้วทุกคน ไปต่อบ่รอดยังซุ่มเฮาโดนกับท่านได้ออกมา ซุ่มเฮาออกมาก่อน ไปท่าเขาอยู่ตู้ไปแล้ว โมฆะทุกคนเลยรอบนี้ก็ได้ บ่มาเลย
เก่งที่มอนมา
ออกมากันครบแล้วทุกคนออกมาแล้วก็หมดลายแล้วหมดโควต้าแล้วมื้อนี้นะ
บ่มคือเก้าเนาะกินเถอะมันคือเก้า
หมดลายแล้วพันมอนนะเฮ็ดมีคักทุกคน แม่นจัดคักก็เอาตั้งแต่มื้อนั้นแล้วพันมอนนี่ มาแล้วพวกเห็นแต่เฮวเขากระจากระจ้ามา
โอ้เห็นว่าถือเบาเอาง่ายโพดนี่นะ ยังบ่ใช้มาตรการเด็ดขาด
<laughs>
เออสามคนเนาะ
บ้านแห้งเต็กแล้วเขาละปลดสันนี่
เห็นกูจะเอามากินแล้ว
เออ
มันมีไหคันบ่อนนั้นไหคันบ่อนเจ้าลงกับ
เห็น
บ่อน
เออ
ข้างไหตะมองหั่นนะบ่อนมันเฮา
เออหมูกุ๊กนั่นให้เฮากินนี่
โอจักไล่ว่าทุกคนเลย
มันน่าไอ้หลานผมมากก็สมศรีโอ้ยหัวได้กระโสมยาวนะปั่น
โยคอยไปเนาะ คนคนมันฤทธิ์แล้วโย่
มาเอิ้นเอาก็มีมาเลยมาเอิ้นโอ้พวกนี้มามาเลยคนโอ้ยหัวเจ้า
ได้ยินเสียงหมากันแหลนเท่าแน่นอน
เฮ้ย
โอ๊กเด้อหรือเปล่า
แล้วจะสี่หาทางนี้เนี่ยเบิ่งมึง
อืม
มันหกบ่
หกเลย
โอ้เสียนั่นนี่แหละยุบ
เฮ้ยจะเอาอยู่นั่นนะบอก
นั่นนี่แหละทุกคนเอิญเชิญตะลน
หกมาเฮ้ย ไหมวะ
เขาเลยถามเพราะไปเชื่อหมอแล้วกินกองวันนี้
พากันมาหาโคกินเนาะมา
ยันแต่ขามันมาพุ่นมานี่เกลียวไปนี่จะไปยิงญี่ปุ่น
นะ
อืม
เออยังห้อยหมูตัวม่อนยิ่งนะก็บ่
อืม เออขามันมามันมาเลย
มันเฮามีจับกุกปลายใจเฮ็ดมันไปทั้งเริ่มมาทั้งเริ่มว่าแต่ห้อยไม้น่ะคือโลด
อืม